สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุลมนะคะ ราศีธาตุลมก็คือตุลแล้วก็กุมเมถุนนะคะ เป็นคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไป แปลว่าเราจบกันไปแล้วใช่ไหมนะคะ ดวงที่วางอยู่ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด และไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ที่ผ่านมาหมอพูดก่อนนะ3ดาบ นะคะ3ดาบนี้หมอยังไม่ clarify นะหมอจะอ่านตามไพ่นะคะก่อน3ดาบมันแปลได้คือเจ็บปวดและเสียใจรักสามเศร้า ความรักไม่ชัดเจนได้ด้วย หรือพูดจาทิ่มแทงได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ควีนถือถ้วยที่ผ่านมาหมอมินว่าคุณน่าจะเคยมีความรักที่ซื่อสัตย์และจริงใจและดีกับใครมาก่อน เดี๋ยวหมอขอดูที่ผ่านมานิดนึงธาตุลมนะคะหมอเห็นคุณอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก Emperor ราศีเมษลัคนาเมษธาตุดินกันผสมมังกร ตุลลัคนาตุลนะคะ ตรงนี้The World คือคนทางไกลหรือคนต่างชาติ สิงห์ลัคนาสิงห์10ถ้วยที่ผ่านมาบางคนนะคะธาตุลมคุณอาจจะคบกับคนนี้เป็นสถานะแฟน หรือพูดเรื่องอนาคตกับเขาแล้วด้วย หรือคุณเคยคาดหวังว่าเอ๊ะเขาคือเข้ามาเพื่อให้อบอุ่นและเติมเต็มกับเราที่ผ่านมา1ถ้วยหมอขออ่านไพ่รวดเดียวแล้วกัน9ดาบ2เหรียญนะคะ Emperor Hangman Knight ถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงหนู Hermit ชกันลัคนากัน นะคะ10ไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าคนอายุน้อยนะคะ ใต้สำรับ6ถ้วย อันอีกอันนึงคือ4ถ้วยเบื่อ นะคะ หมอพูดถึงกรณีบางท่านก่อนนะ บางคนอาจจะเพิ่งเงียบหายไปนิ่งไป หรือบางคนเงียบหายไปนานนะคะ บางคนอาจจะเป็นแค่คนคบ หรือบางท่านอาจจะเป็นสถานะที่ เป็นแฟนกันแล้ว พูดเรื่องอนาคตหรือเป็นครอบครัว ความสัมพันธ์นี้หมอมินว่าเขาดึงใครสักคนเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นรักสามเศร้า เพราะสามดาบมันปักอยู่ตรงตำแหน่งปัญหานะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณทุกข์ใจมากเลยเนาะแฮงแมนเป็นภาวะที่ รักที่เสียสละคำว่าเสียสละหมอว่าคุณเคยทุ่มเทความรู้สึกดีๆให้เขาซื่อสัตย์จริงใจกับเขาทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วเขาไม่แก้ปัญหาให้เราทำให้เรารู้สึกว่าเราไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึง นะคะ เราอยากมูฟนะ แต่ว่ามันยังคิดถึงตรงนี้ เพราะว่าเราผูกพันกับเขามานาน คบกับเขามานาน หรือบางคนอยู่ในสถานะที่รู้จักกับเขามานานและในสถานะที่ทำงาน นะคะ แต่ว่าเขาไม่เคยมีสถานะให้เราเลย ไม่เคยชัดเจนกับเรา ดูดีๆนะคะ ถ้าเขาไม่ชัดเจนหนึ่งเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วก็ได้ แต่แน่นอนล่ะค่ะ คนที่ใช่หมอพูดตลอดเลยนะคะ ต้องเจอในเวลาที่ใช่ ถ้าคุณบอกหมอครับผมชอบ หรือหมอคะเราชอบคนเนี้ยแต่เรามีแฟนแล้ว มันไม่ใช่นะคะ ไม่ว่าเหตุผลใดๆก็ตาม หรือคุณโสดแต่คุณไปเจอคนที่มี เจ้าของแล้ว แต่คุณก็มาบอกเขาทะเลาะกันมากมายเลยหมอนะคะ เขาทะเลาะกัน แต่เราไม่ควรเข้าไปอะเนาะนะคะ บางคนเนี่ยทะเลาะกัน7ปียังอยู่ด้วยกันเลย เราจะเป็นสามเศร้า เราจะเสียเวลาเหรอคะ อย่างนั้นแหละ นะคะ Hermit หมอมินว่าคุณเริ่มทบทวนเริ่มคิดได้ในสภาวะหลายสิ่งหลายๆอย่าง ถ้าคุณเจอแบบนี้หมอมินว่าคุณไม่อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คุณอยากที่จะ move และ หรือบางท่านคุณนี่แหละค่ะเป็นตัวจริงมาก่อน นะคะ ความสัมพันธ์นี้เขานิ่งเงียบหายไปทำให้คุณทุกข์และเศร้าเครียด หรือเขาก็วนๆเวียนๆไปๆกลับๆกับคุณหลายรอบแต่แฮงแมนมิแก้ปัญหาให้เรา เลิกก็ไม่เริ่มเลิก นะคะอีกคนก็ไม่ยอมเลิกนะคะ กลายเป็นว่าโอ้สามเศร้าอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่หมอเห็นคือคุณไม่อยากได้6ดาบตรงนี้คุณมูฟแล้วนะคะ ไม่อยากอยู่ตรงนี้ ไม่ชัดเจนคุณก็ไม่อยากอยู่นะคะ ตรงนี้นะ หมอเห็นในนี้มีธาตุลมมีคนใหม่เข้ามาคุยแล้วนะคะ แต่หมอ ทำคลิปหัวข้อนี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าหมอจะทำคลิปคนโสดนะคะ คุณอิสระแล้วตอนนี้นะคะ มาดูมาส่องกันบ้างว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่เงียบนิ่งไปเนี่ยเขา ทำอะไรอยู่นะคะตรงนี้นะ The Empress ใบแรกเลย Star กุมลัคนากุม Queen ถือไม้เท้า The Fool นะคะ King ถือไม้เท้า 6เหรียญ Strength นะคะ King ถือเหรียญ 5ดาบ 4เหรียญ Death พิจิกลัคนาพิจิก 8ไม้เท้านะคะ Justice ชาวตุลลัคนาตุล นอกนั้นอ่านธาตุให้หมดนะ ธนูลัคนาธนู Temperance นะคะ1ดาบไพ่ใต้สำรับ นะคะ10ถ้วย มาดูกัน นะคะ ถ้าไพ่หมอออกมาแบบนี้นะ เดท ถ้าเขาไปดีลกับใครที่อยู่ใกล้ตัว คน หน้าเดิม เพื่อนเก่าหรือคนในสายงานใกล้ตัว ทำไมไพ่เดทมันขึ้นนะคะ ตรงนี้แปลว่าหมอว่าเขาน่าจะไปไม่รอดตรงนี้นะคะ แล้วจะติกมันขึ้นอยู่ในความคิดของเขาที่ต่อคุณนะคะ คนเราเชื่อไหมคะหมอมีนพูดเลยว่า อยู่กับแฟนตัวเองบางคนนะคะ มาตั้งนานไปแพ้คนที่ไม่คือรู้จักกันไม่เท่าไหร่ ออกตัวแรงมาก แล้วก็ไปไม่รอด และสุดท้ายเป็นยังไง คิดถึงครอบครัว คิดถึงคนที่เคยอบอุ่นและเติมเต็มคือคุณ หรือกรณีบางคนนะคะ อาจจะคุยกับใครมาหลายคนที่ผ่านมาไม่เคยชัดเจนเลือกเยอะ พอไปเจอใครที่ไม่ค่อยดี ไม่น่ารักหรือไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวัง เขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่คุณเคยคุยแล้ว เขารู้สึกดีประทับใจคุณเป็น Empress นะคะ ก็อยากวนกลับมาแต่สิ่งที่หมอเห็นนะคะไพ่คุณรักตัวเองมากแล้วอยู่กับตัวเองได้แล้ว นะคะโฟกัสสิ่งที่คุณทำเผลอๆคุณมีคนมาดีลใหม่แล้วด้วยที่คุณรู้สึกว่า โอ้คุณก็ไม่อยากเปิดใจแต่คนนี้เข้ามาพร้อมที่จะพัฒนาดูแลความรู้สึกคุณไพ่ Emperor Empress ตีคู่มาคุณ move ไปข้างหน้าแล้วนะคุณไม่รอแล้วใครที่ไม่รักเราเราไม่รอหรือคุณพยายาม balance หลายครั้งละเขาก็ไม่เคยให้สถานะ The Fool นะคะเขาไม่เคยสถานะกับเราเขามีทางเลือกตัวเลือกเยอะคุณพยายามแล้วล่ะที่จะ balance Temperance นะคะขึ้นมาหมดเลย หมอว่าคุณพอมาดูกัน ถ้านี่ไม่ใช่คุณนะคะหมอว่า8ไม้เท้าเดี๋ยวขอดูความคิดเนาะหมอมีนว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่บางคนนะคะมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจจู้จี้จุกจิกมันไม่ใช่สามเศร้านะเช่นคุณหนูคุยกับใครที่ผ่านมาคุณไม่อยากคุยแล้วเพราะว่ามีปัญหาจู้จี้จุกจิกคุยกันไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ อันนี้หมอมินว่าเขาอยากคุยกับคุณอยู่อยากกลับมาคุยแต่อีโก้ก็มีแต่ถามว่าอยากคุยไหมอยากคุยคิดถึง นึกถึงอยู่ค่ะประเด็นนี้นะอยากเคลียร์กับคุณ บางคนเป็นสถานะแฟนหรือครอบครัว เดทขึ้นมาถ้าเขาไปจบกับใครมาหมอมินว่าวันนั้นล่ะค่ะเขาจะคิดถึงคุณ แต่ถ้าหายนานเงียบไปนานหมอเชื่อเลยว่าคุณทำใจได้แล้วเริ่ม ถ้าบางท่านมาคอมเมนต์ว่ายังทำใจไม่ได้คุณเพิ่งเจ็บไงแต่บางคนนะคะอาจจะห่างกันเป็น6เดือนเป็นปีแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเรามีแฟนเหมือนไม่มีความรักแล้วมันทุกข์ที่ผ่านมาเราโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานบางคนก็อยู่กับลูกหรือบางคนก็ดูแลตัวเองมูฟไปข้างหน้าเพราะไพ่คุณขึ้นมาอย่างนั้น แต่จะให้หมออ่านไพ่ให้ตรงกับทุกคนนะคะเป็นหมื่นคนอย่างนี้มันคงเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะตรงนี้หมอก็อ่านตามไพ่ของหมอที่ขึ้นมา ทีนี้มาดูว่าทั้งหมดเนี่ยใช่คุณไหม ตัวเขาเป็นคนรักอิสระนะคะ เนี่ย นะอยากมาก็มาอยากไปก็ไปเดี๋ยวสักพักหายไปแล้วเดี๋ยวก็วนกลับมาคุยกับคุณแต่สิ่งหนึ่งที่คุณก็คือคุณไม่อยากได้นะคุณมูฟไปข้างหน้าแล้ว The Death ขออภัยค่ะ The World คือจบ แบบ complete ไงมันถึงทางแล้วตั้งแต่ The Fool คุณเห็นไหม The Fool เป็นไพ่ major ใบแรกจน The World นี่ใบสุดท้ายแล้ว นะคะการคบกันเนี่ยนะคะมันถึงจุดแล้วที่คุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้ไม่ใช่เพราะเราไม่พยายามนะมันหลายอย่างนะคะที่เป็นเกี่ยวกับตัวเขาหรือมีอะไรหลายอย่างที่มันแตกต่างกันก็ได้ นะคะหรือเขา ไม่ได้มีเราคนเดียวนะคะสามดาบ มาดูบ้างเขาคิดแล้วรู้สึกไงกับชาวธาตุลมนะคะ เขาคิดแล้วรู้สึกไงกับธาตุลม Hermit การที่นิ่งเงียบอะไรบางอย่างแต่เป็นการคิดนะคะทบทวน หลายสิ่งหลายๆอย่างคิงถือไม้เท้า ขออภัยค่ะหนึ่งไม้เท้า คุณยังอยู่ในใจเขาเสมอเป็น Empress สำหรับเขา นะคะเขายังเหมือนมีเยื่อใยตัดคุณไม่ขาดนะคะเหมือนสองไม้เท้ารอโอกาสรอจังหวะนึกถึงนะคะบางคนคุยกับคนที่อายุแตกต่างกันนะคะบางคนต่างกันทางด้านอายุ นะคะหรือหน้าตาทางสังคม ต่างชาติต่างภาษาก็ได้หรือแล้วแต่คุณจะต่างนะแต่ไม่ได้แปลว่าต้องทั้งหมดก็ได้นะคะตรงนี้นะคะ แต่ถ้าคนที่อายุแตกต่างมากๆหมอบอกเลยว่าเรื่องทัศนคติหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันวุ่นวายนะคะ ตรงนี้ เขาคิดยังไงคุณอีก The Chariot นะกรกฎลัคนากรกฎ2ดาบ หมอว่าเขาก็นึกถึงคุณนะเขาคิดถึงและเสียดายใจลึกๆก็เสียดายคุณอยู่เสีย ถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาเคยทำผิดกับคุณหมอว่าเขาก็คิดถึง และก็เสียใจ แต่หมอพูดเลยนะ ไม่ได้แปลว่าเขาต้องรู้สึกเสียใจหมดแล้วมีบางคนบอกว่าทำไมเขาไม่ขอโทษ นะคะบางคนหมอพูดเลยว่าบางทีเรารู้สึกผิดอยู่ลึกๆก็มีเราก็มีส่วนผิดแต่ให้ฉันไปขอโทษมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนบางคนเวลามันผ่านไปแล้วไม่อยากจะลื้อฟื้นหาตาเข็บอะไรหรือบางคนฉันมีอีโก้อะนะคะรู้สึกผิดในใจแต่ฉันไม่พูดก็มีนะคะตรงนี้เนาะ <laughs> อ่ะขอดูอีกนิดนึงนะคะ Justice 9ดาบ นะคะบางคนนะคะมีปัญหาเรื่องการปิดกั้นกำแพงหรือถูกบล็อกก็ได้หรือมีบางคนหลายๆฝ่ายมาทำให้เราวุ่นวาย ได้ด้วยหมอว่าเขาเครียดนะเขาก็คิดเยอะ Justice เนี่ยเกิดการต้องตัดสินใจเลือกและเหตุผลใจลึกๆเขาเลือกคุณนะเนี่ยไพ่ The Empress ขึ้นมาตกตำแหน่งความคิดของคุณเนี่ยเห็นไหมคะ Justice เหมือนกันเลยเนี่ยในนี้ก็มีอะนะคะตรงนี้เนาะ เนี่ยหมอมินว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในใจเขาเสมอคุณทุ่มเทดูแลใจใส่ดีเขายังมีเยื่อใยกับคุณแต่มันบางอย่างมันปรับหรือเปล่าหรือจูนหากันเยอะหรือมีอะไรที่ต่างกันมากมากไหมคะทำให้ความรู้สึกของเขาว่าจะมาดีหรือไม่ดีนิ่งเงียบหรือความห่างไกลแต่ใจลึกๆเขานึกถึงนะคะ อยากเคลียร์ด้วยนะหนึ่งดาบ ทีนี้หมอมินขอดู action บ้างนะคะความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร action อ๋อธาตุลมบอกว่า เงียบหายไปใช่ไหมฉันไม่ตามหรอกนะก็ดูไพ่คุณนี่คุณจะตามไหมล่ะ <laughs> นะคะ9เหรียญมีความสุขโสดสวยและหล่อรวยมาก นะใครไม่รักเราเราจะปล่อยเขาไปแล้ว2ถ้วยขึ้นมาหมอมินว่าคุณน่าจะมีคนมาคุยใหม่แล้วด้วย1ดาบคือความชัดเจนหรือธงที่อยู่ในใจคุณปักไว้แล้วว่าคุณถ้าไม่อะไรที่ไม่เคลียร์คุณไม่เอาเหมือนกันนะคะ1ดาบเนาะใจแข็งเหมือนกัน The Fool เป็นอิสระแล้วคุณบอกอย่างเงี้ย นะคะ คุณมีคนคุยเยอะนะชาว ธาตุลมช่วงนี้นะคะมีเสน่ห์ อย่าลืมนะคะ7ถ้วยเนี่ยมีเสน่ห์ก็จริง คือไม่ได้แปลว่าเราจะเงียบเหงาหรอกก็มีคนมาจีบมาคุยนะคะมาแอวบ้างแต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราเพราะว่าตัวเราเป็น9เหรียญคือคุยนะแต่ฉันต้องการเวลาต้องการความจริงและชัดเจนถ้าอย่างนั้นใครที่เข้ามาคุยเขาต้องสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายทำให้เราเห็น เราต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เนี่ยมีคนมารู้สึกดีกับคุณแล้วเนี่ยนายถือถ้วยนะคะหรือบางคนมีโอกาสจะกลับมาง้อคุณนะคะนายถือถ้วยเนี่ย นะคะสองถ้วย ไพ่ขึ้นมา มีคนวนเวียนกลับมาคุยกับคุณนะสำหรับบางคน ถ้าหายไปไม่นานนะคะ หรือมีปัญหาความไม่เข้าใจอย่างเงี้ย หรือไปแล้วไม่ได้ดีไม่รอดนะคะ ตรงนี้ที่หมอเห็นเดทขึ้นมาตรงนี้ The Empress นะคะ Justice Emperor แปดไม้เท้านะคะ The Hermit The Sun หมอพูดตรงๆอย่างนี้ดีกว่านะคะ หมายถึงตามไพ่ หนึ่งชาวธาตุลม ใครที่หายเงียบไปนาน นะคุณบอกว่าโอ้ no no ฉันไม่ตามใครแล้ว ฉันมีคนคุยเยอะแยะมากมาย แต่หนึ่งในนั้นหมอว่าคุณจะรู้สึกพิเศษกับใครคนหนึ่งด้วย แล้วหมอไม่รู้นะว่าทำไมมีคนเก่าๆ เห็นไหมคะ ขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกละหกถ้วย Knight ถือถ้วยกลับมาทักกลับมาทายกลับมาคุยกลับมาขอโอกาสกลับมาเคลียร์คุณ คำว่าเคลียร์หมายถึงว่าคุณจะไปต่อกับเขาหรือจะพอแค่นี้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาฝ่ายเดียวถูกไหมคะขึ้นอยู่กับเราด้วยว่า ถ้าไม่ชัดเจนเราก็ขอพอ ส่วนเขาก็เหมือนกันถ้ากลับมากลับไปแต่ไม่มีประโยชน์นะ <laughs> กลับมาแล้วไม่มีอะไรที่ชัดเจน กลับมาแล้วเล่นๆนะคะคุณอยากจะหายก็หาย อยากจะมาก็มาอย่างเงี้ยผุผุผุคุณก็ไม่เอานะคะ คุณเป็นจัตติกไปแล้วอ่ะ ความเท่าเทียมความยุติธรรม นะคะ ความเสมอต้นเสมอปลายต้องมา แล้วท่านบางท่านมีคนใหม่แล้วด้วยนะคะอ่ะ เดี๋ยวหมอขอไพ่สรุปสุดท้ายเลยแนะนำนะคะไพ่จะแนะนำ ชาวธาตุลมในหัวข้อนี้ว่ายังไงบ้าง ธาตุลมบอกว่าโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานดีกว่า แต่ถ้าความรักเขาต้องทำนะคะ เห็นไหม คนนี้ตอกเหรียญแต่ต้องสม่ำเสมอ เสมอต้นเสมอปลาย คุยกันทุกวันใส่ใจให้มันพอดี นะคะ คุณตรงนี้นะ มีใครส่องคุณอยู่นะคะ ตรงนี้ สเตน10ถ้วยนะคะ1ดาบ2ถ้วย ไพ่ Temperance โอเคนะคะ บางคนนะคะ หมอพูดเลยว่าคุณต้องการการเปลี่ยนแปลง ถ้าคนเดิม นะคะ กลับมาวนเวียน คุณอาจจะเคยคุยกับเขาแล้วเขาหายไปกลับมาวนเวียนเพราะหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่เงียบนิ่งไปนะคะ แต่ตัวเราเริ่มเข้มแข็ง คุณอยากได้ความรักความอบอุ่นและเติมเต็มมองไปข้างหน้า นะคะ ด้วยกัน เราไม่อยากได้อะไรที่มันเล่นๆฉาบฉวย คุณหายไป10วันกลับมาวันหนึ่งทักมา3นาทีอย่างเงี้ยไม่เอาถูกไหมคะ ตรงนี้แต่แน่นอนล่ะค่ะ มีคนบางคนจะกลับมาทักทายวนเวียนกับคุณ แต่มันอยู่ที่ตัวเขาเขาจะชัดเจนกับคุณไหม แต่ถ้าไม่ชัดเจนคุณไม่เอานะคะ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยน คุณอยากได้อะไรที่มันเริ่มต้นใหม่ที่ชัดเจน แล้วหมอว่านะคะเห็นไหม คุณจะมีคนเข้ามาแล้วด้วยบางท่านเดี๋ยวต่อไปหมอจะทำคลิป คนโสดนะคะ ตรงนี้ นะคะแต่ถ้าบางคนรอที่เงียบไปนิ่งไปมีโอกาสทักทายกลับมา แต่บางท่านหมอมินว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วนะโชคชะตาหมุน ใครสักคนที่เป็นคนใหม่นะคะที่พร้อมที่จะ support ความรู้สึกกันเข้ามา ตรงนี้อยู่ที่คุณจะเลือกนะคะขอบคุณมากมายค่ะธาตุลมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะแต่ถ้าช่วงนี้หมอมินไม่รับดูดวงนะคะหมอจะรับอีกดูอีกทีก็คือน่าจะเป็นวันที่9ที่10หมอจะเดินทางนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ